สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ วันนี้เรามาไลฟ์ขายทุเรียนกันนะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ เหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ อ่า เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่หมดนี่ พรุ่งนี้ไปเอาใหม่นะครับ ตอนนี้นี่เริ่ม จะหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีใหม่ อาทิ อาทิตยาด้วยนะครับ สวัสดีน้องโด่งนะครับ แม่ เอฟ ซี ตัวจริงนะเนี่ยน้องโด่งนี่ น้องโด่งนะครับ ตาดภูทองนะครับ นี่น้องชายผมนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กินข้าวเที่ยงกันหรือยัง นะครับ วันนี้นะครับ ไลฟ์ขายทุเรียนนะครับอ่าอีกวันหนึ่งนะครับ จะหมดแล้วนะครับ ทุเรียน เหลืออีกไม่เยอะนะครับ อีก อ่านิดหน่อยนะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าก็จะอ่าน้องเขาก็จะไปไปเอามาอีกนะครับ ก็น่าจะประมาณสองตัน ร้านจะหยุดประมาณสองวันนะครับ ดูดูมือนี่เละหมดแล้วนะครับ ขายทุเรียน ไม่ได้จับไมค์ครับช่วงนี้ <laughs> ไม่ได้จับไมค์จับแต่มีดปอกทุเรียนนะครับ จับมีดแล้วก็จับ ทุเรียนนะครับ มือก็เลยประมาณนี้นะครับ นิ้ว เริ่มจะเละแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีบอยบัดดี้ด้วยนะครับ อ่า บอยบัดดี้จิรวัฒน์นะครับ อย่าลืมนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ผลงานเพลงของโก้บ่าวสหกรณ์นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นะครับอ่าตอนนี้เป็นผู้จัดการ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวัสดีอาจารย์สุเนศทองคำนะครับ ผู้ที่ เปิดโอกาสให้ผมมีวันนี้นะครับ ผมไม่เคยลืมพระคุณนะครับของท่านเลยนะครับ โควิดซานะครับ ผมจะไปหานะครับ อาจารย์ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี บาร์เบอร์รูมนะครับ สวัสดีตุตุตุมาแล้วจ้า อยากไปช่วยขายเด้ มาเลยจ้า ตุตุจ๋ามาเลยจ้า นี่ ทุเรียนนะครับ เมื่อเช้านี้ขายไป ยกยกกล่องนะครับ ไปประมาณเอ่อสามสิบสี่สิบกล่องนะครับ ใส่เป็นเนื้อแกะเป็นเนื้อนะครับ คืออีมวนแท้มามามา ม่วนหลาย <laughs> เดี๋ยวมาฟังเพลงบ่าวสากรกันตุตุ <laughs> นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับเพลงบ่าวสหกรณ์ออนซอนเจ้านะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับ ฝากเข้าไปชมด้วยนะครับ พรุ่งนี้ไปเอาล็อตใหม่มานะครับล็อตใหม่จะมาพรุ่งนี้นะครับสำหรับ ทุเรียนนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยมานะครับ นี่ มาแล้วครับจะมาเหมาทุเรียนนะครับ <laughs> จะมาเหมาทุเรียนซะแล้วอ้าวนึกว่ามาเหมาทุเรียนนะครับ ที่แท้เขามาเก็บตังค่าน้ำนะครับ <laughs> หางานให้แน่ครับตกงานครับ <laughs> น้องโด่งนะครับ ตกงาน ปาโทระดับ ระดับเสียโด่งนี่ตกงานได้ไงไม่ใช่หรอกมั้ง อยากบอกเจ้าว่า บ่าวสหกรณ์อ่อนซ้อนเจ้าหลายขอบคุณครับตุ๊ตุ๊ครับ สวัสดีน้องน้ำพุด้วยนะจ๊ะ น้องน้ำพุสหกรณ์ การเกษตรนะครับบ้านเข้านะครับ เอฟ ซี พี่โก้เลยนะเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีน้องเกตด้วยนะครับน้องเกตชุมแพนะครับ เอ่อ เอคิงมีเดียนะครับน้องเกตนะครับแล้วก็จังคักนะครับ เอ่อจังคัก ฮักบ้านเฮาเรคคอร์ดนะครับอย่าลืมนะครับช่องนี้มีนักร้องนะครับรูปหล่อนะครับ เป็นนักร้องจาก ทีมชาติไทยนะครับ อ่า พี่แมนธนาธนาชนบุตรด้วยนะครับ อ่าของจังคักฮักบ้านเฮาเรคคอร์ดนะครับของสจโอนะครับแล้วก็ของพี่เจมนะครับเสี่ยเจม เจ พี นะครับเมืองชุมแพนะครับ ครับผม เสี่ยโก้ขยันทำกินขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองหมดหนี้หมดสินหมดทุกข์หมดโศกนะครับสาธุขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้มีพระคุณของผมนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมไม่เคยลืมเลยนะครับ อาจารย์สุเนศทองคำนะครับ วันนี้นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับนะนี่ เหลืออีก ไม่เยอะแล้วนะครับทุเรียนนะครับ เย็นๆก็น่าจะหมดแล้วนะครับวันนี้ แล้วก็ไปเอาใหม่นะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับก็เราก็จะเริ่มไป เอ่อไปเอามาใหม่นะครับก็คงประมาณสามวัน เราจะขายได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณวันไปพรุ่งนี้วันจันทร์อังคารพุธนะครับ พฤหัส เริ่มขายนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันจันทร์ไปเอาใหม่ <laughs> นะครับ ร้านนี้ไม่ได้เปิดทุกวันนะครับ <laughs> เพราะว่าเราทำจริงๆแล้ว เราก็อยากขายทุกวันนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังทำไม่ได้นะครับคือ การหมุนเวียนนะครับหลายอย่างนะครับส, สภาวะทางการเงินด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี สติยานะครับหยุยนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับตอนนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ใครที่อยากดูตัวอย่างนะครับของบ่าวสหกรณ์ออนซอนเจ้านะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับไปรับชมในช่องของ YouTube นะครับของโก้บ่าวสหกรณ์นะครับพิมพ์คำว่าโก้นะครับแล้วก็เคาะหนึ่งทีนะครับแล้วก็บ่าวสหกรณ์นะครับจะขึ้นมาทันทีนะครับโก้บ่าวสหกรณ์เรคคอร์ดนะครับเป็นช่องของตัวของผมเองนะครับของหนุ่มบ่าวโก้เองนะครับ มีตัวอย่างหลายตอนแล้วนะครับในนั้นนะครับมี teaser นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ มีไลฟ์สดนะครับของผมนะครับ อยู่ในนั้นหลายตอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นห้องของผมเลยนะครับคือใครที่อยาก ติดตามอยากชมนะครับ ว่าบ่าวโก้ชีวิตเป็นไงบ้างนะครับในส่วนของผมนี่คือในช่องของโก้บ่าวสหกรณ์นะครับไลฟ์สดนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดี คุณพี่นักร้องคิวแรกด้วยนะครับ สวัสดีครับไอ้ ไอ้นักร้องคิวแรกครับผมเนาะ เนาะอย่างเนาะเนาะ ว่าสิไปอุดหนุนบ่ทันแล้วตัวสั่นอดจ้อยโอ้ยังทันนะครับ ยังทันครับผมโอ้เมื่อกี้นี้ตำรวจแซวนะครับลูกพี่นะครับลูกพี่ ครับผมยังอยู่ยังมีครับยังมีครับผมมาได้นะครับสวัสดีอิ๋วด้วยจ้า สวัสดี ลูกพี่นะครับผู้จัดการหน่องนะครับ สกร เช่าซื้อที่ดินบ้านแท่นนะครับสวัสดีครับ มาเลยมาเลยนะครับ ธนยศ นะครับว่าจะมาอุดหนุนมาเลยครับผม สุทธิสายุ้ยค่ะยุ้ยค่ะฮ่าฮ่าฮ่านะครับ พี่จำได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีธนพลด้วยนะครับ เนาะดีเพราะดีอ๋อครับผมไอ้ครับขอบคุณหลายๆครับไอ้ เอ่อคุณพี่นักร้องคิวแรกนะครับเป็นเอ่อตำรวจตัวอย่างนะครับที่ เขาเรียกว่าร้องเพลงนะครับให้กำลังใจ ให้กำลังใจนะครับพี่น้องประเทศไทยนะครับทั้งหมดนะครับอ่า นะครับสู้กับโควิดนะครับนี่คือ นักร้องนะครับตำรวจตัวอย่างของเรานะครับลงในช่องสามช่องเจ็ดลงลงทุกช่องเลยนะครับ หนูแซบบอ <laughs> หนู ทำมาแล้วครับลูกพี่ครับเมื่อกี้นี้นะครับอ่อมอย่างดีนะครับยังไม่ได้ไปชิมเลยเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ สวัสดีอาร์มแชร์นะครับสวัสดีผู้จัดการ หนุ่มด้วยนะครับปิยพัฒน์เอี่ยมตระกูล สวัสดีครับ ผู้จัดการสกตนะครับ เมืองขอนแก่นนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ หนูนะครับกำลังจะไปชิมนะครับลูกพี่ สวัสดี สาววันเสียงแคนแดนชุมแพด้วยนะครับ นี่เจ้าของ น่าจะเป็นเจ้าของ ดีเจสำลีนะครับสำลีชัยนะครับ ซึ่งผมสนับสนุนรายการอยู่นะครับ ขายดิบขายดีมันหมานเฮงเฮงเด้ออ้ายโก้คนรอแห่งผู้เขียวโอ้ยขอบคุณครับผู้การครับขอบคุณผู้การหนุ่มนะครับขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเด้อฝากเพลงนะครับผู้การครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับผม บ่าวสหกรณ์ออนซอนเจ้าครับผู้การครับ ป้าดอ่านเต็มยศเลย <laughs> อ่านเต็มยศเลย <laughs> เอ้า กะมาเต็มยศกะต้องอ่านเต็มยศตัวครับท่าน <laughs> ปิยพัฒน์เอี่ยมตระกูล <laughs> ครับผมสวัสดีน้ำใจมีไหมด้วยนะครับ อ่ะตลกนะครับเอ่อ สาววันนะครับ เพื่อนว่าเพื่อนหัวล่อเพื่อนเป็นเจ้าของอ่าดีเจสำลีชัยนะครับ <laughs> เพื่อนตลกตลกหมองไหน สวัสดีประสานนะครับจันทราชด้วยนะครับ นี่ มาแล้วครับเห็นไหมไลฟ์ปุ๊บมาปั๊บนะครับนี่คือ ลูกค้ามาแล้วนะครับสวัสดีเสียบอลครับ เสียบอลรับ ทุเรียนเหรอครับ
โลเท่าไหร่ครับพี่
โลละร้อยสี่สิบบาทครับ นี่ตอนนี้เสียบอลเป็นนายแบบให้พี่ไปก่อน เอากี่โลดีครับ
สองโลกว่าๆนี่แหละพี่
สองโลกว่า
กินแก้อยาก
เสียบอลเอาเป็นเนื้อไหมไปดูเนื้อข้างหลังเลยเพราะว่าเขาแกะมาไว้ ใช่ครับไปดูเลยไปดูข้างหลังครับกับพี่เป้เลยกับกล้องเลย นี่ เราทำไว้เยอะนะครับสวัสดียายบูดด้วยนะครับอันนี้คือ เอฟ ซี ตัวจริงเลยนะครับสวัสดี อุมาพรนะครับ สวัสดีครับสวัสดี ปราชญางอกชัยอ้าสวัสดีครับผม สวัสดี เสียใหญ่แห่งสีชมพูด้วยนะครับ เสียเล็กปราชญานะครับ อ่ามาซอยขายทุเรียนแน่เสีย นะครับน้องชายนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับถ้าช่วงไม่โควิดนี่คือเจอกันประจำนะครับบ่อยมากนะครับ <laughs> ส่งมาสุราษฎร์บ้างสิโอ้ยน้ำใจมีไหม ครับผมสุราษฎร์ยังไม่ออกเหรอครับ ผีเสื้อกับดอกไม้สีเทาสวัสดีครับดีจ้า ครับผม เอ่อ ตอนนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่งจะออกแต่ของจันทบุรีนะครับ เราก็ไปเอาที่จันทร์นะครับ นะ สวัสดีจินตนา อังกาบด้วยนะครับ เป็นตามวนตาแซบแท้ครับ <laughs> มามามา มาซอยขายนะครับ <laughs> ครับผม กิโล โลกี่บาทคะตอนนี้ผีเสื้อ กับดอกไม้สีเทานะครับตอนนี้เหรอครับ เอ่อ อยู่จันนี่น่าจะร้อยกว่าแล้วนะครับ ขึ้นแล้วครับอ่าแต่ผมขายวันนี้นะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ร้อยสี่สิบบาทครับ เราขาย เอ่อไม่แพงนะครับที่อื่นนี่ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะครับแต่ของผมนี่ขายร้อยสี่สิบนะครับ ขายอยู่ไสจ้า ขายอยู่ที่ บ้านหนองสองห้องนะครับก่อนที่จะถึงนะครับเดี๋ยวดูนะครับดู location นะครับ อันนี้คือ ที่จะไปชุมแพนะครับ ทางไปชุมแพนะครับ ปืดอันนี้คือขอบคุณครับ ขอบคุณเสียบอลนะครับ อันนี้คือทางที่มาจากภูเขียวนะครับอันนี้ภูเขียวขับตรงปืดนะครับร้านอยู่ตรงนี้นะครับร้านอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงไปก็จะเป็น ทางตรงไปกันนะครับจะเป็นชุมแพนะครับแล้วก็ก่อนที่จะถึงนะครับ แยกไปคอนสารนะครับหรือว่าไปเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเป็น ร้านเราจะอยู่ตรงนี้นะครับก่อนถึงนะครับนี่ นะครับมาชมได้เลยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนาเมทิพย์ด้วยนะครับ ทุเรียนร้านนี้ กินแล้วอารมณ์ดี ยิ้มทั้งวันบ่อ้าย <laughs> สุดยอดเลยครับผู้การครับอารมณ์ดีครับครับ นี่ เตรียมจัดส่งอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งทุเรียนกันนะครับ อันนี้ส่งที่ไหนชุมแพ ของน้องเก๋อ่ะกล้องไป นี่ เดี๋ยวเราจะไปส่งทุเรียนกันนะครับ ออเดอร์มานะครับจากชุมแพนะครับนี่ เท่าไหร่ก็ส่งครับ เอาถือสิลูกพี่ ไป เราจะเดินทางแล้วนะครับไปส่งทุเรียนกันนะครับ ชวบนี่ถ้าเข้ารถนี่มีเพลงฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงบ่าวสหกรณ์กันนะครับ เดี๋ยวไปส่งทุเรียนกันนะครับ วันนี้ออเดอร์มานะครับ เมื่อเช้านี้ประมาณสี่สิบกล่องนะครับ รถคันนี้นี่เปิดปุ๊บนี่มาเลยครับเพลงผม สวัสดีครับสวัสดี อูดดี้ด้วยนะครับ
ก่อนคนปอนปอนและแถมยังนอนเดียว
สวัสดี เป็นคนใหม่นะครับ เป็นผู้ใหญ่คนเดิมนะครับ
หัวใจยังเหี่ยว บ่มีผู้สาวมาโดน
สวัสดี
ออกหาจัดประชุม
เฮียงเกา
สมาชิกคนตามหมู่บ้านตำบล
อ่านไม่ค่อย ถ้าอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ
มาเจอน้องหน้า มน สร้างมาโดนใจอายแทนน้อง
เป็นลูกสาวไผ่นอ คุณพ่อเจ้าซื้อว่าจังใด อยากขอไปกินต้มไก่ ใส่สมุนไพรบ้านเจ้าได้บ่ พ่อได้พ่อหน้าเจ้า แถมได้เว้างานกับคุณพ่อ ได้สองเด้งเลยเนาะ สวัสดีเอฟซีตัวจริงด้วยนะครับ
หน้าเจ้ากับพ่องานไผก็ได้ดี
น้องเหมียวเจรนัยนะครับ
อยากบอกเจ้าว่า บ่าวสหกรณ์อ่อนซ้อนเจ้าหลาย
ขายดีมาก
สีห้องหัวใจ
สี่สิบกล่อง
ป้องให้เจ้ามัดหน้าตอนนี้
ทางใต้ยังไม่มีเลยอ๋อครับ
อยาก สร้างหัวใจ ขอเบอร์และไลน์แน่ได้บอก
คือพี่ส่งแต่แถวๆนี้นะครับแต่ว่าไกลขนาดนั้นนี่ยังไม่มีนะครับ
บ่อยากเป็นแม่
ยังหาวิธีส่งยังไม่ได้นะครับ
คนดีขวัญใจบ่าวสหกรณ์ อยากขออนุญาต
น้องเมียวพรุ่งวันที่
เอิ้นคุณพ่อว่าว่าที่พ่อตา
วันอังคารเขามีทาย มีเล่นเกม
สินสอดเท่าใดให้พ่อว่า
รับแจ่วบองอีกห้าคนละห้ากระปุกนะ
สิเฝ้าหาเมื่อเตรียมไว้ก่อน มีสินมี เท่าใด ที่ค้างไว้ยังบ่ทันผัดทันผ่อน
<laughs> ค่อยสิตัดเพลงนี้เป็นลิงโทน
ว่าที่ลูกเคยสหกรณ์สิเคลียร์ให้กลายเป็นศูนย์ทันที
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับผม เอาไปเป็นลิงโทนเลยใช่ไหม เอาให้พี่ด้วยนะ น้องเหมียวทำให้พี่ด้วย ไอ้ลิงโทนอ่ะ เดี๋ยวพี่จะทำแจกทุกคนเลยลิงโทน สวัสดีดอกหญ้ากับพายุด้วยนะจ๊ะ มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ เอฟ ซี ตัวจริงเหมือนกันนะครับ ติดตามไลฟ์สดหรือแม้กระทั่งรายการทุกรายการนะครับ
อยากบอก
เจ้าว่า บ่าวสหกรณ์อ่อนซ้อนเจ้าหลาย เมื่อสีห้องหัวใจ พร้อมให้เจ้าหมดแล้วตอนนี้ ได้เลยได้ค่ะ
หัวใจ
ตัดแล้วแวะมาโหลดที่ร้านได้เลยค่ะได้เลยครับ
ว่าอยากเป็นแน่ตี คนมีขวัญใจบ่าวสหกรณ์
คือบอขาดเปรี้ยว
อยากขออนุญาต
มันไม่ได้ไปไกลนะครับ
เอิ้นคุณพ่อว่าว่าที่พ่อตา
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
สินสอดเท่าใดให้พ่อว่า
สิเฝ้าหามาเกี่ยมไว้ก่อน นี่สิมีเท่าใด ที่ค้างไว้ยังบ่ทันผัดทันผ่อน เดี๋ยวเราจะมีการแจกลิงโทนด้วยนะครับ
ว่าที่ลูกเคยสหกรณ์สิเคลียร์ให้กลายเป็นศูนย์ทัน
ลิงโทนของโก้บ่าวสหกรณ์นะครับเพลงบ่าวสหกรณ์ออนซอนเจ้านะครับ
ว่าที่ลูกเคยสหกรณ์
สวัสดี
เคลียร์ให้กลายเป็นศูนย์ทันที
ยุทธนานะครับ สิไปใส่จ้า จะไปส่งทุเรียนครับผม ดูไอ้คนส่งทุเรียนครับดูดูดู มันเงาแล้วครับมันเงาแล้ว <laughs>